แม่งเรื่องมามึงใช้ไม้ตัวเองเลย
เดี๋ยว ใช้ไม้ตัวเอง โอ้น้องนางข่าวน้องช่างหมอจอน้องเจ้าเธอนั้นเป็นลูกเต่า เล่าใคร
เล่าใคร
เล่าใคร มาเจอ แม่หนูพี่ดู ก็ดีเธอนั้นเป็นคู่สี ขวัญใจ ขวัญใจ แม่นางคนนี้ดูดีทั้งล่างบนพี่อยากเป็นคนนะ อารักใครชมพี่หน่อยน้องให้เจ้าลองชมพี่จะได้ไม่คืนคม ปวดใจ
ปวดใจ มาเห็นไอ้เติ้ลแล้วมันให้ลองชมโอ้ยคืนคมมา ปะไร ปะไร
ไปเลย
ชีวิตไอ้เติ้ลน่ะมันอุบาทชัดมา ไอ้คน ไอ้หา เอาไง หาไงไอ้เติ้ลน่ะเด้อชีวิตมันนะแม่เกิดมาหน้าเหมือนตุ๊กแก กระไร กระไร ชีวิตมันน่ะเกิดมาทุเรศเกิดมาน่าสมเพช อะไร
ไม่จริงไม่จริง
อะไรเกิดมาทำไมและไอเด็กเปรต
ไม่จริงเลย เอา
เกิดมาทุเรศ หน้าตานั่งไง
ไม่จริงไม่จริง
นั่นไงเอามึงลองต่อ มึงลองต่อที กูจะลองอะไร
อันนากูนั้น
มึงลองเลย มึงลองเถอะไอ้เติ้ลเมื่อมึงลองซะ
เกิด
ให้เขา นั่นจะชมมึงไงนั่นไงเอา
ว่ากู
มึงลองต่อเลยมึงลองต่อที จะให้กูลองอะไรนักหนีนักหนาอะไร
ลองแล้ว
อะไร มึงรู้ไหม ชีวิตมึงนั่นน่ะมึงอยากลองมึงก็พูดจ้ามึงก็พูดไปไป
กูเนี่ยบอก
มึงพูดไป ไอ้ต้นน่ะเฮ้ยมึงเห็นไหมเขารอฟัง
กูรู้แล้ว
มึงจะมัว
นี่ไง
ลีลา
จะฟัง
ทำหาอะไร เอามึงลองค่ะ
กูไม่ร้องแล้วกูไม่ร้องแล้ว
มึง
กูเลิกกูไม่ร้องแล้ว มึงร้องไปเลยคนเดียวมึงร้องไป มึงเก่งมากมึงร้องไปเลย
เนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเขาหากันคลืนกันคลืน
เอาหาสิกูไม่ได้ร้องมึงร้องกับมึงอยู่คนเดียวอะ
เขา เออเนี่ยเห็นไหมกูไม่พวก
พอกูจะด่ามึงมั่งมึงให้กูด่ามึงมั่ง
กูชมมึงอยู่เกณฑ์อ่ะมึงกูชมมึงปุ๊บเนี่ยมึงลองต่อกูเลยว่าชีวิตมึงเป็นมาไงกูปูพื้นให้มึงแล้ว
นี่ปูพื้นเหรอ
กูปูพื้นให้แล้วมึงก็พูดเลยว่าชีวิตมึงยังไง
เอายางมาตอยเลยไหมชีวิตกูเหมือนทางลูกลังมากอะ เดี๋ยวตุ๊กแกมั่งเดี๋ยวอะไรมั่งก็ไม่รู้
มึงเรื่องมากเองอะชีวิตมึงแบบซับซ้อน ชีวิตซับซ้อนนี่หาเอาจิ
หาเอาคืออะไรอะ
เป็นภาษาบ้านกูด่ามึงไม่ต้องรู้
เหรอ มีอะไรด่าเลยไหมมีด่าเจ็บๆไหมเผื่อกู
กูไม่ อยากด่า กูไม่อยากด่าไปดิเขาฟังออกไงเขาจะว่ากูหยาบคายหยาบโลน เข้าใจไหมกุนคุก
ไม่เคยชาตินี้ไม่เคยติดคุกมาก่อนนะ
กูไม่ได้ว่ามึงติดคุก
คนคุก
ไอ้คน เขาไม่ได้ว่าคนคุกเขาเรียกคนคุก เห็นไหม เขาหัวเราะกันคลืนกันคลืน เพราะเขาฟังออกไปแต่มึงไงนี่หน้าโง่หน้าเง่าอยู่คนเดียวนี่จึงเหลน
ชอบเหรอแม่ชอบไหม ชอบ พี่ชายชอบไหมครับพี่ ไม่ชอบ ยังไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ
มุกนี้ยังไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจมึงไปแกะกางเกงมันหรอ
ไม่ถูกใจ โชว์ตัวแฟนเผื่อเจ้าสาวก็จะขอไอจีเฟซไลน์ไง
เป็นกูเครื่องโชว์ตูดกี้เนี่ย เนาะเดี๋ยวจัดการให้ ตบแม่งเดี๋ยวนะ
ขอโทษนะ ดูมอง เอางี้ละกัน